ชั้นต่อไปจะเป็นการ ใส่หนวดนะคะ ใส่หนวดของ ปลาหมึกของเรานะ ซึ่งหนวดแต่ละเส้นก็จะใช้ลูกปัด9เม็ดนะคะ มีทั้งหมด ตัวหนึ่งก็จะมีประมาณ8หนวดนะคะ หรือใครจะทำมากทำน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใส่ไป9เม็ดนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ใส่9เม็ดเหมือนกันค่ะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะร้อยย้อนกลับโดยที่เม็ดแรกเราจะไม่ร้อยนะเราจะร้อยเม็ดถัดไปนะคะร้อยย้อนกลับทั้งหมดทั้ง8เม็ดที่เหลือนะคะเม็ดที่9เราไม่ร้อยนะ แล้วก็ร้อยผ่านมาที่ เม็ดเดิมเม็ดนี้นะคะ ดึงให้สุด จะได้แบบนี้นะ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ เม็ดที่9เราไม่ร้อยนะคะเราร้อยเม็ดที่8นะคะ เม็ดที่8แล้วร้อยย้อนกลับมาจนถึง เม็ดที่1แล้วก็ร้อยผ่านเม็ดนี้นะคะเม็ดที่เราสวนกันตอนแรก แล้วดึงค่ะ ดึงให้แน่นนะคะ จะได้แบบนี้นะ เมื่อได้เสร็จแล้วนะคะเราก็ ร้อยอีกค่ะ ร้อยไปอีก9เม็ดค่ะ นะ เราก็เหมือนเดิมค่ะ เม็ดที่9เราไม่ร้อยนะคะเราร้อยตั้งแต่เม็ดที่8กลับไปจนถึงเม็ดที่1เสร็จแล้วนะคะ เราก็ ร้อยต่อมาที่เม็ดที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะเมื่อกี้เราร้อยมาจากเม็ดนี้ใช่ไหม เราก็ร้อยต่อมาที่เม็ดนี้ แบบนี้นะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ ร้อย ลูกปัดไป9เม็ดค่ะ จากนั้นร้อยย้อนกลับค่ะ ตั้งแต่เม็ดที่8ร้อยกลับไปถึงเม็ดที่1แล้วก็ร้อยเม็ดด้านหน้าตรงนี้นะคะ ร้อยย้อนกลับไป ได้แบบนี้นะ ใส่ไปอีก9เม็ดค่ะ อีกเส้นหนึ่งนะคะ ใส่ไปอีก9เม็ดค่ะ นี่นะ แล้วก็ร้อยย้อนกลับ เนื่องจากเอ็น2เส้นนี้นะคะ ความยาว น่าจะไม่พอแล้วเดี๋ยวเราจะต่อเอ็นนะคะ ตรงนี้เราก็จะ ร้อยขึ้นด้านบนนะคะ ร้อยขึ้นด้านบน นี่เราก็จะร้อยมาด้านข้างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ผูกปมให้แน่น ใช้ครีมนะคะ ดึงเพื่อความแข็งแรง ร้อยย้อนกลับซ่อนปมค่ะ ร้อยย้อนกลับเพื่อซ่อนปมนะคะ จากนั้นนะคะใช้กรรไกรก้ามปูนะคะ ตัดปลายเอ็นที่เหลือทิ้งไป อันนี้เดี๋ยวขอ ร้อยไปอีกเม็ดนึงนะคะเพื่อความแข็งแรงของชิ้นงานนะ ตอนนี้เราได้แล้ว6หนวดใช่ไหมคะ คืออันนี้จะทำสัก8หนวดนะคะก็จะเหลืออีก2หนวดนะคะเดี๋ยวเราจะทำเพิ่มโดยการต่อเอ็นเข้าไปนะคะ ขั้นตอนการต่อเอ็นนะคะก็ จะนำเอ็นมาอีก1เส้นนะคะใครที่ตัดยาวแล้วก็ไม่ต้องต่อก็ได้นะคะถ้ามีเอ็นเหลือก็ทำต่อไปได้เลย ใส่ไปอีก9เม็ดค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็ร้อยย้อนกลับ ร้อยย้อนกลับนะคะ แล้วก็จะเอามาต่อเข้าตรงนี้นะคะเพราะว่าช่องนี้ยังไม่มีหนวดใช่ไหมคะ แล้วก็ต่อเข้าไป นี่ อีกเส้นหนึ่งก็ร้อยมาด้านข้าง นี่ค่ะ นี่นะคะที่เส้นด้านข้างเส้นนี้นะคะ ก็ใส่ ลูกปัดไปอีก9เม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยย้อนกลับ ตั้งแต่เม็ดที่8นะคะลงไปถึงเม็ดที่1แล้วก็ร้อยย้อนขึ้นมานะคะ ไม่เอ็นเจอกันนะคะ ผูกเอ็นให้แน่น2รอบ ใช้ครีมดึงเอ็นให้แน่นค่ะ รอยย้อนกลับเพื่อซ่อนปมนะคะ ใช้ก้ามปูนะคะ ตัดปลายเอ็นที่เหลือทิ้งไป ก็จะได้นะคะ ลูกปัดรูปปลาหมึก นี่นะ นี่ค่ะ ค่ะ สามารถนะคะใส่พวงกุญแจนะคะ แบบนี้นะ เป็นของขวัญของฝากของที่ระลึกได้นะคะ แบบนี้นะ ยังไงก็ ลองไปทำกันดูนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Bead Art and Friend นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ